สวัสดีครับ ฮัลโหล ว้าย คุณชิมน้ำทะเลหรือยัง ฮะ ชิมน้ำทะเล
ยังเลย
ชิมน้ำทะเลหรือยังคะ
ยัง
ลองชิมดูซิมันแซ่บไหม
แซ่บ
อี
ยังไม่ขี่อย่างนี้ไปเลย
โอ้ย ป๊าป๊าไม่เอากล้องอีกอันนึงมาเนาะ จะได้แบบเลนซูมซูม
ซื้อไหมซื้อไหม
เอาถุง เอาถุงมาด้วยหน่อย เอาถุงมาใส่ของด้วย
ถุงบ่มีแล้ว
ซื้อไหมซื้อไหมท้องนะ
เออธรรมดา ฮโยฮโย ตาเอ
คือเพชรหน่อยเนาะ
จะไปอย่างเดียว
เล่นอีกไหมคะ
หน่อยเนาะย่างได้ไปเลย
เล่นอีกไหมคะ
โยชี
อยากเล่น อยากเล่น
อยากเล่น
เล่นน้ำอีกไหมคะ
บอกไปเรียน
เล่นอีกไหม
ไนมอนครับ เล่นอีกไหมครับ
เอาไหม
เออจึ้มจึ้มลงลงจะลงอย่างเดียวเลย
พอแล้วลูก
ไม่ได้น้องมาทะเลต้องเล่น ลงอีก ลงอีก ลงหาพี่เพชรเร็ว หาเพชรเร็ว
เล่นไม่เลิก
อืม
เออเดี๋ยวไปไป
อืม
ไม่ได้เอาของ
เล่นป๊าป๊ามาก่อน
อยากลงน้ำเขาอยากลงน้ำเขา
เลมอนมาเหรอ เจ๊เจ๊เราไปเล่นตรงนู้นกัน
พี่บันอยู่ไหนคะ
อยู่ทะเลจ้า
ถ่ายคลิปไปเพิ่นเบิ่ง ทำอะไรคะคุณ คุณทำอะไรคุณ ว้าย ทีมทีมอย่าไปไกล พี่ปานมา พี่ปานกลับมา พี่ปานกลับมา พี่ปานกลับมา
เบือกหอย
เบือกหอย พี่ปานกลับมา
เออมันกลับมาไกล
พี่ปานอยู่โยขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกนิดนึง
เพชรมาขุดบ่อเร็ว
ๆไม่เลยไกลๆเอา
เดี๋ยว
อันที่ใส่หนิว่าพัทยาบ่
อยู่ระยอง อำเภอแกลง
โอ้แก
หายะ
อายุ
ไก่ลูกออมบ่นี่ไก่ลูกออม
ห้าสิบกิโลจ้า
ไปหาพี่ออมนะ
มาแล้ว
พี่ออมได้ไปหาบ่ล่ะ
ก็ตามที่ติดพี่น้องระยอง อโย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  ทำอะไร ทำอะไร ขุดอะไร ขุดอะไรขุดอะไร
ขุดบ่อ
อันนี้คืออะไร มันคือบ่ออะไร
มาแล้ว
มันมาแล้ว
มาแล้ว
อันนี้คือบ่ออะไรคะ
น้ำมาแล้ว
อันนี้คือบ่ออะไร
พุดรวมบักเพชร
ขุดหลุมฝังน้องเพชรเหรอ
ลงไปบ่เนี่ย
น้องเพชรจะเป็นหุ่นให้ปังไหม
ตาตาแม่เพชรอยากเล่นน้ำอ่ะ
ก็เล่นสิ
แต่ป้าไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวรอป๊าป๊ามาก่อน มามามันลึกมารอป๊าป๊าได้ก่อนดีกว่า
แล้วแล้วใครจะพาเล่นกับเพชรอ่ะ
อ่าก็ป๊าป๊าไงเล่นกับเพชรลูก
บ้านหยุด
อยากหอทะเลแห้ง อืม
วิ่ง
ทุยอร่อยไหมคะน้ำทะเลอร่อยไหมคะ
บัว
รสชาติยังไงคะ
เค็ม
รสชาติยังไงคะคุณ
เค็ม
เค็มยังไง
เค็มปี
ไหนจีรามาทำง่ายไงทำให้พี่ยูดูดิ
บ่อลึกขนาดนี้เลยเหรอ
เพชรลงไปนี่เพชรไอ้กูนี่เพชร
นอกจากเขียน
น้องจะขี้กับไผ่
กินเหมือนกัน
เว้ยเป็นบ้า
โลกา
ไม่ได้ไม่ได้
ที่น้ำพอจอบ
คุณก็อยากเล่นอยากเล่น
พี่วังกลับมา กลับมา
แม่เราไม่มีอะไรใส่น้ำเลยอ่ะ
อะไร
มาดูบ่อ
เราไม่ได้ซื้อของมาใช่ไหม
แม่
ก็มันไม่มีขายตรงนี้นะ
โอ๊ยพี่พี่โอ๊ตแบบนี้แล้วอ่ะ จะจ้างเธอทำพี่คุณ พวกหญิงหญิงต้องเอาไป เอาน้ำมา กูไม่เล่น น้ำมาแล้ว น้ำคือมาแล้ว
ไก่แก
เพชรบ่อพัง
โอ้ย โอ้ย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 
บ่อพังฮะบ่อพัง เล่นได้
เดินนะครับ
นั่งเลย
ก็ลงไปในบ่อสิ
ไม่เที่ยว เดี๋ยวพี่ทำบอล